มือกลองต้องเล่นเบสเป็นหรือเปล่า ผมบอกไว้เลยว่าไม่จำเป็นนะครับ แต่ว่ามือกลองเนี่ยควรจะเข้าใจเบสหรือมีความรู้เกี่ยวกับเบสบ้างนะครับผมส่วนจะเป็นเรื่องอะไรบ้างนั้น ไปฟังพร้อมกันเลยครับ ไม่ใช่ว่ามือกลองทุกคนจะต้องเล่นเบสได้นะครับ แต่ถ้าเรามีความเข้าใจเกี่ยวกับเบสในบางประเด็นเนี่ย มันจะทำให้เราเล่นกับวงเนี่ยได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ประเด็นที่หนึ่งที่เราต้องเข้าใจก็คือลูกเบสหรือทางเดินของเบสครับ ลูกเบสก็อาจจะคล้ายๆกับลูกกลองหรือ groove ของกลองนั่นเองนะครับผม ถ้าเรามีความเข้าใจเนี่ยมันจะทำให้เราเล่นกับวงได้ง่ายมากขึ้น บางครั้งเราไปแจม หรือเราไปเล่นเพลงที่เราไม่เคยเล่นเนี่ย ถ้าเราฟังลูกเบสออก มันจะทำให้เราเล่นกับวงได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ สองก็คือการฟังคอร์ดของเบสนะครับผม ถ้าเราฟังคอร์ดของเบสออกเนี่ยมันจะทำให้เราเล่นได้ง่ายมากยิ่งขึ้นยิ่งกว่าฟังนักร้องหรือฟังคอร์ดของกีตาร์ด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าเบสเนี่ยมันจะเล่นโน้ตแค่ตัวเดียว ถ้าเราฟังว่าตัวนี้คือคอร์ดหนึ่งตัวนี้คือคอร์ดส่งที่กำลังจะไปท่อนใหม่แล้ว มันจะทำให้เราไม่จำเป็นต้องไปซีเรียสกับการจำเนื้อร้องการจำอะไรต่างๆเลย มันจะเล่นง่ายมากๆเลยนะครับผม ประเด็นที่สามก็คือ skill ของผู้เล่นเบสที่กำลังเล่นกับเราอยู่นะครับผม ถ้าเรารู้ว่า skill ของผู้เล่นเบสเนี่ยอยู่ระดับไหนอยู่ขั้นไหนเล่นอะไรได้บ้าง มันจะทำให้เราเนี่ยสามารถดีไซน์การเล่นของกลองของเราเนี่ยได้ง่ายมากยิ่งขึ้น รวมไปทั้งนะครับเราจะรู้ว่าเราควรเล่นมากน้อยแค่ไหน ควรเล่นอะไรบ้าง ที่จะทำให้มือเบสนั้นสามารถไปกับเราได้ หรือเขาสามารถที่จะเล่นตรงนั้นตรงนี้ได้เหมือนเราหรือเปล่านะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยการรู้ทักษะรู้ skill นะครับเราอาจจะไม่จำเป็นต้องไปถามนะครับผมเราสามารถลองตีลูกนั้นลูกนี้เนี่ยเราก็สามารถรู้แล้วว่าเขามี skill มากน้อยแค่ไหน และนี่ก็คือสิ่งที่มือกลองควรรู้เกี่ยวกับมือเบสนะครับผมมันจะทำให้การเล่นกลองชุดของเราเนี่ยง่ายมากยิ่งขึ้น และรวมไปถึงการเล่นกับวงเนี่ยมันก็จะดูน่าสนใจน่าฟังมากยิ่งขึ้นด้วย ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกดติดตามเพื่อไม่พลาดสาระความรู้ดีๆจากหนึ่งนาทีตีกลองได้ด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ